โอ้โหเลนโฟ โอเคผมหยิบเลย การที่เราได้โอ้ย โอเค Volibear มา ผมจะหน้าไม่ใช่ โอเคดูบิวเป็นตา Luchador นะครับ แล้วก็ลงตัวละครเพิ่มเข้าไปนะครับ GS มาใส่ทางด้านของซามิล่านะครับ ทดแทนทางด้านของการเบเกอร์ที่เราถอดไปทำเป็นทางด้านของตา Luchador นะครับซามิล่ามาอีกตัวหนึ่ง เซตโตะ2ดาว เอาดิ6เอ็ดหลอดเลยนะเอ้ย6เอ็ดหลอดเลยนะเว้ย ดูดเลือดแบบเบิ่มๆอ่ะวิ เอาละครับ ห้องนี้ก็จะเป็นทางด้านของยูมิเนี่ยเสกห้องให้ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นปูนนะครับ ห้องนี้เนี่ยมันจะรวยกันมากๆเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับผมนะครับ The Nine หากคุณกำลังหาอะไรดูเพลินๆพร้อมกับเสียงหัวเราะและการโดนเกมทรมาน คุณมาถูกที่แล้วครับ เอาครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมความสนุกในคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ไลค์แชร์เนี่ยช่วยกดให้เราด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจดีๆในการทำช่องให้ผมมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เอาล่ะเรามาดูกันนะครับว่าในวันนี้เนี่ยผมจะเล่นเป็นทางด้านของ comp อะไร combo ไหน และก็จะเป็นทางด้านของตัวอะไร โอเค มาดูด้วยกันเลยนะครับ let's go ถ้าต้นเกมมาอย่างนี้เนี่ยผมว่าไปเล่นเป็นทางด้านของ Sniper Juggernaut ก็ได้นะ ต้นเกมได้บอร์ดหนาๆ มี Sniper เป็นตัวที่สามารถยิงจากระยะไกล แล้วก็ คูณความเสียหายตามช่องเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีนะ ห้องนี้เป็นห้องปู่คุณผู้ชมผมว่าแบบ มันรวยแน่นอนอะคือเราไปเล่นบอร์ดเวล8เวล9เนี่ยยังไงก็เก่งแน่นอนนะในตานี้ ใน augment ชิ้นแรกเป็นผมว่า Pandora Bench ก็เป็นเลย Pandora item ก็เป็นอะไรที่ดีนะโอเคผมหยิบ Pandora มาแล้วครับ เพื่อเราเอามาปั่นของนะถ้าเรา สามารถปั่นของได้แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ ทำให้ตัวละครเราได้แรงขึ้นนะครับ โอเคผมเอา belt ใส่ให้มุนโดดีกว่านะ ผมว่าถ้ามันมาอย่างนี้เนี่ยผมว่าผมสามารถทำเป็นทางด้านของ เล่นเป็นทางด้านของ บอร์ด Luchador ก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ Luchador ก็ได้ buff มานะคุณผู้ชมตั้งแต่ patch ใหม่เข้ามาเนี่ย จากก่อนหน้านี้เนี่ย Luchador เนี่ยเป็นบอร์ดที่แบบได้ง่ายๆว่าคือไม่ติด tier S เลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูในตาม เว็บไซต์ต่างๆหรืออะไรพวกเนี้ย Luchador จะขึ้นเป็น tier S เลยนะแล้วเป็น comp ที่แบบเกลื่อนเซิร์ฟ meta มากบอกเลยกลายเป็น comp meta ที่แบบคนเล่นกันแบบเกลื่อนอะตอนเนี้ย โอเคผมว่าผมเล่น Luchador ดีกว่าตานี้ไหนๆก็มุนโดมาแล้วด้วยอะไรด้วยนะ ถ้าได้นามาเนี่ยเดี๋ยวเราก็เปิด Luchador เลยนะครับ ถ้าการที่เราจะเล่น Luchador ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมต้องขออธิบายอย่างนี้ต้นเกมเนี่ยถ้าได้เป็นทางด้านของนามาเนี่ย เราสามารถให้นาเนี่ย เป็นตัวละครถือของรอให้ทางด้านของ Volibear ก็ได้นะก็จะเป็นทางด้านของ IE การ์ดเบรกนะครับให้ถือรอไว้ช่วงต้นถือรอช่วงต้นเกมไว้เพื่อรอทางด้านของ Volibear ส่วนตัวละครแท้งในช่วงต้นเกมเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ ดรมุนโดนะครับ เพราะว่าดรมุนโดเนี่ยเป็นตัวละครในทางด้านของ comp Luchador ซึ่งเราจะสามารถทำให้ มุนโดเนี่ยแบกในช่วงต้นเกมไม่ได้นะ ความสามารถในของ comp Luchador เนี่ยผมต้องอธิบายอย่างนี้ Luchador เนี่ยเมื่อเลือดหายไปประมาณ 50% Luchador เนี่ยจะกระโดดไปนอกสนามนะครับ กระโดดไปปุ๊บ แล้วก็กระโดดกลับเข้ามาในสนามเหยียบหัวนะครับทำการ stun ศัตรู คือเอาง่ายๆเลยคือมันเป็น comp ที่แบบเหมือนนักมวยปล้ำของคุณผู้ชม ก็คือไปปุ๊บวิ่งกระแทกสลิง กระแทกเชือกเข้ามาแล้วก็กระโดดเข้ามา clothesline อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น feel feel นั้น feel feel นั้นถ้าสมมติใครเคยดูมวยปล้ำมานะ ซึ่ง key หลักของ comp นี้เลยเนี่ยคือเราจะให้ทางด้านของ Volibear เนี่ยเป็นตัวแบกนะก็คือ Volibear ใส่เป็นทางด้านของ IE IE Guardbreaker แล้วก็เป็นทางด้านของ Edge of Night นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ Volibear มันเป็นตัวกายภาพทำไมเราไม่ใส่ Bloodthirst ใส่ Titan's Resolve และใส่ Stellar Gaze คือถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้นะ แต่ว่าใน comp ที่ผมเล่นเนี่ย ผมอยากให้มันตีติดคีนะ คือ Volibear ทุบทุบทุบแล้วก็ตายนะ ซึ่งการที่เราเล่นเป็นทางด้านของ Bloodthirst เนี่ย มันจะเหมาะกับสายที่แบบ อ่ะ ยืน trade นานๆ ดูดเลือด Titan's Resolve อะไรพวกเนี้ย แต่ถามว่าใน meta ตอนนี้เนี่ยเล่นเป็นทางด้านของ IE เนี่ยจะแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผลไม้ Power Snack เนี่ยที่เราจะใส่ให้ทางด้านของ Volibear เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ Serious Slam นะครับ การที่เรากระโดดไปทุบครั้งแรกเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแรงขึ้นนะครับ ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ทางด้านของบอร์ด sniper เนี่ยแบกเราไปก่อนก็ได้นะ ถ้าเราได้ทางด้านของ ดรมุนโดมา ก็หาตัวละครแนวหลังที่สามารถถือของรอ Volibear ได้นะ อาจจะเป็นจินก็ได้เป็นนาก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็บิว เกมไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือบอร์ดนี้เนี่ยมันจะจบเป็นทางด้านของ4 Volibear แล้วก็ Edgelord ผสมกันนะครับ จะเป็นทางด้านของ4 Edgelord ถ้าบอร์ดปกติ แต่ถ้าสมมุติเราได้ตาทางด้านของ Luchador มา ถ้าเราได้ตา Luchador มาเนี่ย เราสามารถเล่นเป็นทางด้านของ6 Edgelord 4 Luchador ได้นะครับ โอเค ผมหยิบทางด้านของ เบลมานะครับ ผมอาจจะทำเป็นทางด้านของ Spirit Wizard อีกชิ้นหนึ่งก็ได้นะ ให้ทางด้านของดรมุนโดนะครับ ยืนช่วงต้นเกมหนาๆไปเลย ซึ่งพอเราขึ้นเลเวล8ใช่ไหมครับ เราอาจจะคือเราเนี่ยจะใส่ทางด้านของเซตโตะลงมา เซตโตะเนี่ยมาบวกคู่กับซามิลานที่เป็น Edgelord เนี่ยจะได้ทางด้านของ trait Soul Fighter และเซตโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีทางด้านของ trait Juggernaut ด้วย ถ้าสมมุติ ไปเลเวล8เซตโตะเรา2ดาวเร็ว แล้วก็จะถอดของจากทางด้านของดรมุนโดเนี่ยมาใส่ให้ทางด้านของเซตโตะก็ได้นะครับ ให้เซตโตะเป็นตัวแท้งหนาๆเลยก็ได้นะ ถ้าถามว่า key แบบตัว carry 2ตัวใน comp นี้เลยก็จะเป็นทางด้านของ Volibear แล้วก็ซามิล่านะครับซามิล่าเนี่ยเราจะใส่ให้เป็นทางด้านของ key item ของซามิล่าเนี่ยจะมี 2 ชิ้นนะครับ IE กับ Guardbreaker ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ครับ จะเป็นโชจินก็ได้ เป็น Last Whisper ก็ได้ เป็น Red Buff ก็ได้ เป็นอะไรได้หมดเลย แต่ถ้า key หลักของสองชิ้นเนี่ยอยากให้มี IE กับทางด้านของ Guardbreaker นะครับ เวลาซามิล่าเข้าไปปั่นเนี่ยมันจะปั่นได้แรงมากๆเลยนะครับ โอเค stage 2เราก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็พยายามอัพเลเวลปกตินะ เพราะเราเล่นเป็น fast 8 ก็คืออัพเลเวล5 6 7 8 ตาม tempo ของ comp fast 8 ไปเลย พยายามเก็บเงินดีๆนะครับ เก็บเงินดีๆ เพราะว่าพอถึงเลเวล8เนี่ย เราจำเป็นต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะ เพื่อที่จะแบบเล่น เพื่อจะแบบไป roll หาทางด้านของ Volibear ทางด้านของซามิล่านะครับพอเราเจอ Volibear เจอซามิล่าเจอเซตโตะแล้วถ้าสมมุติทำสองดาวได้เร็วเนี่ย เราก็สามารถขึ้นเลเวล9เพื่อไปเพิ่มโอกาสในการหาบรัมลงมาเติมก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติคุณผู้ชมอาจจะถามว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติไม่มีบัมช่วงกลางเกมเนี่ย แบบตอนเลเวล8เนี่ย เราจะใส่ตัวอะไรลงมาแทนบัมดีเพื่อเปิดทางด้านของ trade แบชชั่น เราจะใส่เป็นทางด้านของ ลีโอน่าก็ได้นะครับลีโอน่าเอยอะไรเอยเข้ามาเติมให้เป็น คือพยายามเปิดเฉดให้มันครบอะนะ เฉดที่มันขาดของตัวละครตัวไหนทดแทนได้สามารถเอามาใส่ได้เลย เพราะยังไงเนี่ยตอนที่เรามี Volibear เนี่ย ถ้าเราได้ของตรงเป๊ะๆได้ทางด้านของ Power Snack ที่มันเป็นทางด้านของ Serious Slam เนี่ยยังไง Volibear มันแบกให้เราได้อยู่แล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วแหละในคลิปนี้เนี่ยผมว่าถ้าผมได้ของเป๊ะๆเนี่ยยังไง Volibear ผมก็เก่งแน่นอนนะน่าจะทุบแผงหลังตายเป็นว่าเล่นเลย ซึ่งเอาจริงๆไหมคุณผู้ชมทางด้านของ Volibear เนี่ยผมเล่นมาก่อนที่จะอัปเดต patch นะแล้วแบบผมเล่นของผมมาเงียบๆอะแล้วแบบพอเห็นปุ๊บ meta มา Volibear ผมคิดในใจโอ้ยใครเป็นคนเอามันขึ้นเว็บเดี๋ยวผมก็ถูกแย่งเล่นซะหมดหรอกผมอุตส่าห์ใช้ไต่ rank มาเงียบๆอะนะ ซึ่งแบบช่วง meta Gangplank ที่ผ่านมาเนี่ยที่เกินเกินเซิร์ฟเนี่ยผมก็เอา comp Volibear ไปสู้นะครับ ตอนที่ meta Sorcerer มาผมก็เอา Volibear ไปแก้ทางนะครับเพราะว่า Volibear เนี่ยเป็นตัวแก้ทางได้ดีเลยนะเพราะ Volibear เนี่ยจะเข้าไปทุบแนวหลังนะครับพอทุบแนวหลังปุ๊บตัวอย่างคาม่าเนี่ยที่ต้องใช้เวลาในการ cast skill เนี่ย Volibear สามารถทุบให้ตายได้เลยในทันทีนะแต่ถามว่า meta ทุกวันนี้ทางด้าน Gangplank ก็ยังมีอยู่ไหมมาเลงอย่าง Gangplank ถามว่ามีอยู่ไหมก็มีนะแต่ไม่ได้มาเลงมากขนาดนั้นแต่ก็ยังเล่นได้อยู่ ซึ่งตัวมันไม่ได้หายไปไหนเลย แต่ต้องรอ patch ช่วงกลางๆนะเดี๋ยวน่าจะถูก nerf อีกทีนึง ตามข่าวที่ได้ยินมานะคุณผู้ชมว่า Gangplank อาจจะถูก nerf อีกรอบนึงซึ่งอาจจะทำให้เล่นยากขึ้นมากๆเลยนะ โอเคพี่จินซอยไป จินซอยโอ้ไม่เป็นไร ฝั่งเขาจินของแน่นมากเลยอะกึนซูไออีโอ้โหโอเคเรามาดูอัลเมชั่นที่2นะครับว่าจะได้เป็นทางด้านของอะไร Sniper นี่เราข้ามไปนะเพราะเราไม่ได้เล่นแน่นอน โอเคผมเอาสลารีบินมานะครับ เพื่อเอาทางด้านของของนะครับ red buff อ๋อใส่ให้จินแล้วกันเพิ่มการตีเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้รับการเผาไปด้วยนะ red buff ไอ้ทางด้านของ Augment Solari Bin เนี่ยการที่ว่าเราหยิบมานะครับ เราจะได้ไอเทมหนึ่งชิ้นสมบูรณ์ใช่ไหมครับ แล้วพอเราสมมุติเราขายตัวละครที่ถือไอเทมเนี่ยไอเทมที่เป็นส่วนผสมเนี่ยที่เป็นทางด้านของชิ้นส่วนเนี่ยมันจะแยกออกมาให้นะครับเหมือนสมมุติจินผมขายไป ผมก็จะได้ทางด้านของดาบถุงมือ แล้วก็ธนู2ชิ้นนะครับ มันจะแยกชิ้นส่วนไอเทมของไอเทมที่เราผสมสมบูรณ์ไปแล้วนะ ให้เราก็โดนบ้านยูมิเล่นแล้วคุณผู้ชมต้นเกม3-2มึงมียูมิมึงบ้าปะเนี่ย เกมค่อนข้างที่จะเป็นใจให้ฝั่งตรงข้ามมากเลยสำหรับเขาเนี่ยต้น3-2มียูมิเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเลเวล6อีบ้าโดนซอยไปดิ นั่นแหละฮะพลังแห่งดราก้อนบอลผมพยายามตัดเขาให้ได้มากที่สุดนะ ถ้าเจอคนที่เล่นหยิบ Augment ดราก้อนบอลมา เพราะว่าถ้าสมมติเขาชนะได้7ตาเนี่ยเขาจะได้รับของที่มันดีมากๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ขาดแค่ทางด้านของ Guard Breaker แล้วก็ทางด้านของ Edge of Night ให้ทางด้านของ Volibear นะครับ ถ้าเราได้ปุ๊บ Volibear มาเร็ว เราสามารถใส่ของแล้วก็ให้ Volibear แบกได้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวพอผมได้ Volibear มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอน position ในการยืนที่ทำให้ Volibear เนี่ยกระโดดไปทุบได้อย่างได้ง่ายๆว่าทำให้ Volibear เนี่ยกระโดดไปทุบตั้งแต่ตอนเปิดไฟเลยนะครับ เดี๋ยวก็เช็คนะว่าเราจะเจอบ้านอะไรต่อไป ซึ่งดูเหมือนจะมีคนเล่น comp คล้ายๆเราด้วยนะคุณผู้ชม บ้านนี้เป็นไซยะเหรอ อ่ะ จินซอยไปลูก จิน ยิงโหยเชี่ยโคตรแรง ตอนนี้มุนโดเราเนี่ยยืนได้ทั้งวันทั้งคืนนะคุณผู้ชม เพราะของที่ผมใส่ให้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะสำหรับมุนโด ทั้งสปิริตเอยทั้งอะไรเอยเนี่ย ตอนนี้ผมก็ซื้อจิงมานะ เพราะว่าแบบอ่ะเผื่อเปลี่ยนกับทางด้านของซิลเวอร์ก็ได้นะครับ ให้ทางด้านของจิงเนี่ยมายิงแทนนะ น่าจะแรงกว่า โอเค ในวงล้อเรามารอดูนะว่าเราจะได้อะไรนะครับในวงล้อ ซึ่งมีซามิร่า ขอได้ไหมซามิร่านั้นอ่ะ เอามา build Edge of Night ได้พอดีเลย แต่ต้องรอดูว่าเราจะได้ซามิร่าไหม ถ้าได้ซามิร่าเนี่ยผมอาจจะโยกของจากท่านของจินเนี่ยให้ซามิร่าเลยนะ ในวงล้อเอาอะไรดีอ่ะ ผมว่าเอาเป็น โอเค ผมเอาเป็นเบลมาแล้วครับ เดี๋ยวอาจจะทำเป็น Guard Breaker นะ บิวของเราไว้เผื่อทางด้านของ Volibear นะ ซึ่ง Volibear กับทางด้านของซามิร่าเนี่ยใช้ของคล้ายๆกันนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมีของให้ตัวละครทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ โอเค ผมไม่ build เป็น Guard Break นะผม build เป็น Warmog ก่อนดีกว่านะ ให้ทางด้านของดรมุนโดเนี่ยยืนได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมพอเราหยิบ augment สลารีบินมาใช่ไหมครับ เวลาเราขายตัวละครเนี่ยชิ้นไอเทมที่เป็นไอเทม สมบูรณ์เนี่ยมันจะ แยกออกมาเป็นชิ้นส่วนไอเทมให้เรานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถผสมไอเทมที่เราต้องการได้นะครับ แต่บางทีเราได้ไอเทมที่เราไม่ต้องการมา แต่ว่ามันมีชิ้นส่วนไอเทมที่เราต้องการ เราสามารถขายแล้วก็เอามาผสมได้นะครับ ซึ่งเป็น augment ที่ค่อนข้างที่จะดี แต่ว่า ช่วยคำนวณเวลาดีๆด้วยนะ สมมติเวลาจะทำเนี่ย เราจะใส่ของกันไม่ทันนะครับ เราจะแพ้ได้นะ แล้วก็ จิงยิงยิงอันนี้เป็น3 sniper นะบอร์ดเรา ตอนนี้เนี่ยอยากถ้า Volibear มาเร็วเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบดีมากนะเพราะ ถ้า Volibear มาเร็ว ยังไงเราก็มีตัวที่คอยไปล้ม backline อีกฝั่งได้นะ ตอนนี้ก็พยายามเก็บเงินไปนะคุณผู้ชม โอเคผมได้ Guard Breaker มาสวย เรามีทั้งแพนดอร่าเรามีทั้ง Guard Breaker เอ้ยเรามีทั้งแพนดอร่าเรามีทั้งสลารีบินเนี่ยคือแบบยังไงเราก็ชิลนะคุณผู้ชม เรามีสิทธิ์ที่จะได้ไอเทมที่เราตามที่เราต้องการเนี่ยสูงมากๆในตานี้นะโอเคผมใส่ดาบไปนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะ รอผ้าคลุมมาแล้วผมจะทำ Edge of Night ให้นะครับให้จิงถือของให้ทางด้านของ Volibear เลยนะครับ บ้านนี้เป็น ยูมิ ยูมิก็โดนเราไปแล้วนาทีนี้แต่ว่ายูมิเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งใน carry ที่ผมรู้สึกว่าโคตรน่ากลัวคุณผู้ชมเขาอยากเล่นยูมิแต่เขาถูกตัวเราล้วงเนี่ย คือการที่ผมหยิบ Volibear มานำเสนอในวันนี้เนี่ยเพราะว่า meta ช่วงวันเนี่ยตัวล้วงเยอะมากเอ้ยตัวยืนแนวหลังเนี่ยเยอะมากคุณผู้ชมแล้ว damage จี๊ดจ๊าดกันทุกคนเลยทั้งทางด้านของแอชทั้งทางด้านของ ซามิล่าทั้งทางด้านของยูมิอะไรพวกเนี้ย ซึ่งผมมองว่าการที่เรามีตัวล้วงเนี่ยหรือมีตัวที่เป็นทางด้าน assassin เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถเขาแบบเคาน์เตอร์ทางด้าน comp พวกนี้ได้ดีนะครับ เอ้ยผมว่าผมทำ IE เผื่อไว้สักชิ้นนะครับให้ทางด้านของซามิล่านะ ยังไงด้วยความที่ห้องนี้มันเป็นห้องปูนเนี่ยเราจะรวยกันมากๆแล้วคุณผู้ชม คือเราไม่ต้องห่วงเลยว่าตานี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงนะเพราะว่ายังไงเรามีเงินให้เราไปเล่น comp ทางด้านของ Fast 8 Fast 9เนี่ยชิลๆเลยนะ โอเคผมสร้างผม build IE ไปเลยนะครับเอ้ยผม build Edge of Night ไปเลยนะครับให้ทางด้านของ Volibear นะครับ โอเคใส่ผ้าคลุมไป โอเคผมอัพเวลนะครับ แล้วก็ผม โอเคทำอย่างนี้ดีกว่า น่าจะดีที่สุดนะ เดี๋ยวเราเบลมาเดี๋ยวก็ทำเป็น Guard Breaker ไว้ซามิล่าก็ได้นะ เพราะเหมือนที่ผมบอกนะ key หลัก item ของซามิล่าเนี่ยก็จะมีทางด้านของ IE แล้วก็ Guard Breaker นะครับ อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นอะไรก็ได้เหมือนที่ผมบอกเป็น Last Wave โชจิน Red Buff Death Blade ได้หมดเลย โอเคเจอบ้านนี้ นี่จะเป็นเหมือน Edgelord เอ๊ะเดี๋ยวนะ มีผสม Edgelord แล้วอะไรเนี่ย4.1มีโยเนะใส่ของเต็ม เวอร์ นี่โดนไปดิโดนไปดินี่จิงซอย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 เข้าไป ซอยซอยรักกรุงหลีเลยนี่เป็นไงล่ะ บ้า4.1กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย2% 1% 2%ได้โยเนะบ้า โอ้โหเลนโฟโอเคผมหยิบเลย การที่เราได้ augment นี้มาเนี่ยมันจะทำให้ทางด้านของตัวละครตอนแรกในที่เราหาตัวละคร4 บาทเนี่ยเป็น2ดาวให้เราเลยนะครับ ไม่เอาเซตโต ไม่เอาเซตโตไม่เอาเซตโตเอา Volibear Volibear สมิล่าโอ้ย โอเค Volibear มา ผมจะเปลี่ยนตัวละครที่เราใช้ในการเล่น comp นี้เข้าไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นประมาณ4 Edgelord 4 Luchador นะครับ แต่ว่า4 Luchador โอเคผมใส่ของก่อน โอเค Guard Breaker ซีเรสแลมโอเค Guard Breaker อ่ะ Eight of Nine IE โอเคผสม IE ใส่เข้าไปเลย Volibear โดดไปทุบ ทุบ เป็นไงลูก Volibear โดดนี่โดดหมัดคู่กระโดดหมัดคู่ย่ำกำหม่อม ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คนละเกมคนละเกม แหมย่ำกำหม่อม ตอนนี้เราก็ขายแค่ซามิล่านะคุณผู้ชมซามิล่าแล้วก็บรัม ถ้าผมได้ซามิล่าได้บัมมันเนี่ยมันจะเป็น perfect เลยนะก็คือ ทางด้านของ4 Luchador 4 Edgelord นะครับ แล้ว Edgelord เนี่ยจะได้ทั้งการดูดเลือดและก็พลังโจมตีด้วยนะ โอเค คุณผู้ชมที่ผมบอกว่าพอผมได้ Volibear มาผมจะสอน position ในการยืนนะครับ Volibear เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยยืน position นี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ก็คือให้ Volibear เนี่ยยืนใน 2 แถวหลังนะ ซึ่งพอ Volibear มันยืนอุ้ยบัมมา ว้าว ว้าว oh my god พอยืนแบบนี้เนี่ย Volibear มันจะถูกขวางใช่ไหมครับ Volibear ด้วยการที่เราหยิบ augment ทางด้านของ Serious Slam มา มันจะกระโดดเข้าไป บ้านต่อไปเหมือนเขาจะเล่น comp เดียวกับเราเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ค่อยเจอมุนโดเลย โอ้โห โดยเขาตัดขนาดนั้นเขาจะทำมุนโด3ดาวนะ ดูจากทรงเนี่ยน่าจะไปเล่นจินนะนี่เนี่ยถูก Volibear ทุบทุบนี่จับหยุมหัว นี่หยุมเข้าไปลูกหยุมเข้าไป เออ Volibear โคตรแรง ถ้าซามิล่ามาผมจะ happy มากแล้วเนี่ยเพราะว่าเราได้บัมมาแล้ว และการที่เราได้บัมมานะครับบัมเนี่ยจะมีทางด้านของ เทรด The Champ นะครับก็คือ The Champ ก็คืออะไร The Champ ก็คือ มันจะมีตัวโปโลนะครับเป็นแฟนคลับของเรา ซึ่งมันช่วย save ชีวิตเราในตอนที่เราเกือบตายได้นะครับมันจะช่วยลดทางด้านของความเสียหายที่เราถูกทำนะครับสมมุติเลือดผมเหลือ10แต่ผมมีโปโลเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ save ทางด้านของเลือดเราได้นะครับบางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถ play ได้อีก fight หนึ่งนะครับ ค่า Edgelord ตอนนี้ถ้าได้ Edgelord มาเนี่ยถ้าได้เป็นหน้าซามิล่ามาเนี่ยผมจะแบบโอเคยกของใส่ให้ได้เลยนะครับ โอเคใส่ของให้มุนโดซามิล่า ซามิล่าไม่ใช่โอเคซามิล่ามาอยู่ดี ผมเปลี่ยนทางด้านกับซิลเวอร์เลยนะครับแล้วถอดของจากทางด้านของนาเนี่ยใส่ให้ซามิล่าเลยนะ โอเคลัดวิป IE ขาดการ์ดเบรกนะถ้าได้การ์ดเบรกเนี่ยซามิล่าจะปั่นโคตรแรง ทีนี้เนี่ยเราก็แค่รอขึ้นเลเวล9นะแล้วก็ไปใส่ทางด้านของตัวละคร Edgelord เพิ่ม ทำเป็นทางด้านของ6 Edgelord ก็ได้นะครับ นี่ไง Y อะไร Y Augment นี่ไงถูก Volibear ทุบทุบ ทุบทุบเนี่ยต่อยต่อยต่อยตุยท้องทุบ ทุบโอเคส่งเขากลับบ้านไปเลยนะครับ Volibear หมีบ้า โคตรแรง ไม่แปลกใจว่าทำไมตอนนี้เป็น meta นะ แรงแบบแรงแรงทุบแนวหลังหายคุณผู้ชมยิ่งได้ทางด้านของ Power Snack Serious Slam มาเนี่ยโอ้โหแรงแบบไม่ลืมหูลืมตาอีกฝั่งไม่ทันได้ลืมตาอ้าปากอะแค่ลืมตาไม่ทันได้อ้าปากกำลังจะอ้าปากปุ๊บ Volibear ตบปุ๊บเอามือปิดปากแม่งเลยบอก เชี่ยโคตรแรง นี่แหละคุณผู้ชม หนึ่งใน comp ที่ว่าเอาไว้แก้ทางตัวละคร backline เยอะๆนะครับ เพราะ Volibear เนี่ยมันทุบทีเนี่ยมีร่วงนะ buff มาใหม่นี่แบบใช้อะไรกว่าเดิมเลย Volibear บ้านนี้เป็นเอ็ดเราโยเนะสองโยเนะ โยเนะอ่ะ โยเนะ นี่ไปเจอ Volibear โดดทุบโอ้โหโอ้โหกระโดดเป็นกุ้งเต้นเลยเฮ้ย เป็นหมีแล้วเว้ยไม่ใช่เป็นกุ้งกระโดดเลยขนาดนี้เนี่ยโอ้โห Volibear นี่ผมก็ win streak 7นะคุณผู้ชมเก็บ win streak ไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ ผมว่าผมจะเก็บเงินขึ้น9นะเก็บเงินขึ้น9แล้วก็รอใส่ตัวดีกว่านะ Volibear มาอีกตัวหนึ่งโอเค ซื้อดักๆเอาไว้นะครับเผื่อเรามีสิทธิ์ได้ทำซีบะ3ดาวนะ เพราะห้องปูนเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันจะให้ทางด้านของแชมป์ดุ๊บหรือให้อะไรแปลกๆมาหรือเปล่านะ ตอนนี้ขาดแค่เซตโตะกับซามิล่าถ้าเซตโตะกับซามิล่า2ดาวเนี่ยผมสามารถไปเลเวล9ได้อย่างสบายใจนะเหมือนที่ผมบอกคุณผู้ชม ถ้าสมมุติเราจะไปเลเวล9ใช่ไหมครับ ตัวละครที่เป็น key ใน comp เนี่ยหรือตัวละคร4บาทที่เราใช้ในการเป็น carry หรือแทงค์เนี่ย สมควรต้อง4บาทก่อนนะ ถึงเราจะสามารถขึ้นเลเวล9ได้อย่างสบายใจนะครับ โอเค ผมได้การ์ดเบเกอร์ ทีนี้แหละ เดี๋ยวนะผมทำตาม Luchador ได้นี่ มีหมัดไหมมีหมัดไหม มีหมัดหรือเปล่า ไม่มีเนี่ย จะกำหมัดแล้วนะ จะใส่ เดี๋ยวจะมีหมัดละ Riot โอ้โอเค ทุบดิ หมัด โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยให้ทางด้านของเบนเพนโดล่า item ปั่นให้ก็ได้นะ เอาหมัดนะครับ มาทำเป็นทางด้านของตา Luchador นะครับ หรือไม่ก็ทำเป็นตา Luchador ใส่ทางด้านตัวละครเอลอดเข้าไปขึ้นเลเวล9ใส่เป็น11หลอดใส่เป็น6เอ็ดหลอดก็ได้นะ ปั่นเข้าไป โคตรแรงซามิล่าซามิล่าก็แรงใช้ย่อยนะเนี่ยอะไรลอยไปเลยกับล็อบบี้ไปนี่แหละ ไม่ต้องมาฉันจะพาเธอลอย ไม่ใช่เดอะทอย นี่ไง ลอยกับล็อบบี้ไปเลย ได้หมัดก็พร้อมที่จะซัดหน้า เอ้ยไม่ใช่ ได้หมัดก็พร้อมที่จะทำตา Luchador แล้วก็ใส่เป็นตัวละครเอ็ดลอยเข้าไป แล้วก็ขึ้นเลเวล9ใส่ตัวเป็น6เอ็ดหลอดแล้วทีนี้เนี่ย Volibear ผมเนี่ยจะบ้าคลั่งกว่าเดิมอีกนะคุณผู้ชม ตีก็ได้ damage เพิ่มขึ้น ได้ดูดเลือด มีทุกอย่าง ทุบ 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 Volibear รีบทุบ ทุบ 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 ไปทุบ backline สวย มี damage เหรอ damage แรงนะใช่ไหมทุบ Volibear ทุบก่อน อะไร ทุบ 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 โอเค ส่งกับล็อบบี้นะครับ Volibear ทยอยโอ้โหโอ้โหถูกด่าเลยคุณผู้ชม เขาด่าผมเลยอ่ะ ผมขอโทษ มีผมผิดอะไร Volibear ผมผิดอะไร I'm so sorry bro I'm so sorry <laughs> ผมขอโทษ Volibear ผมขอโทษให้ Volibear ผมนะ โอ้โห โดนด่ายับเลยสเวน3ดาวเลยเหรอ ผมจะทุบสเวนเขาเข้าไหมนะ แต่ถ้าผมไปทุบ backline เขาก่อนแล้วเหลือแค่สเวนตัวเดียวยังไงผมก็ตีเข้าอะนะ เพราะว่าตอนนี้ที่แรงของเขาเลยก็คือยูมิ ถ้าผมฆ่ายูมิได้ก่อน ผมก็มีสิทธิ์ที่จะปิดเขาได้นะ KDA เหรอ เอ๊ะเอาเหรอ อ่ะ Volibear ทุบไปลูก Volibear กระโดดไปทุบ อ่ะ ต่อย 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 ตุ้ยท้อง ทุบ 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 ทุบแบบบัวขาวยะเฮ้ยยะเฮ้ย เรียบร้อย พลังแห่งยะเฮ้ย ส่งกลับล็อบบี้ไป เอาเป็นอะไรดีอ่ะผมว่าหยิบของมาใส่ให้ทางด้านของบัมก็ดีนะครับ ตรงเซตโตะเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแล้วก็ เอา Titan Resolve มาก็ได้นะ เอามาใส่ให้ทางด้านของบัมนะครับเพราะยังไงบัมก็เป็น fighter นะเพราะยังไงเดี๋ยวพอสมมุติบัมได้ใช้ skill บัมได้ใช้ skill อุ้ยยูนี่มา ยูนี่มาอย่างนี้ ผมควรทำยังไงดีผมควรทำยังไงดีโอเคใส่ยูนี่เข้าไปก่อน โอเคสมิล่า2ดาวขาซายะซายะมาหน่อยน้องซายะ บ้านนี้เหมือน คิดเอาปะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่เอาก็ทุบเลยถ้าไม่ใช่เอา ทุบ Volibear ทุบโอ้โหเซราฟีน buff มาใหม่แรงเหมือนกันนะเนี่ย buff มาใหม่แรงขึ้นนะเนี่ยเซราฟีน นี่แล้วไงอ่ะโดนล้วงไปนี่ นี่เป็นไงโดนล้วงโดนล้วงโดนหมีล้วง เป็นไงล่ะ ซายะมาหน่อย ซายะน้อง โอ้ซายะไม่มาสมิล่ามาอีกตัวหนึ่งเกมจับคู่ปะเนี่ย เกมจับคู่เหรออ๋อ แล้วบอกผมหน่อยเกมจับคู่เหรอ นี่แหละ เราดูว่าเราจะบ้านอะไรนะแล้วเดี๋ยวเราดูที่ว่าเราจะส่งเข้ากับล็อบบี้หรือเปล่าบ้านสเวน3ดาวถ้า Volibear เราทุบฉลาดเนี่ยยังไงเราก็จบบ้านโอ้ Volibear อย่าไปทุบมันก่อนอย่าไปทุบสเวนก่อนไปทุบยูมิยูมิอ่ะยูมิยูมิทุบยูมิก่อนทุบยูมิก่อนลูกชาย น้องชายพี่ชายทุบยูมิก่อนน้องชาย น้องชายทุบยูมิก่อนทุบแนวหลังมันก่อนน้องชาย น้องชายในเจล น้องชายไม่ไปทุบยูมิก่อนอ่ะน้องชายแค่หันหลังไปทุบก็ได้แล้วน่ะ เออคือ สมิล่ามาโอเค Volibear มา ห้องนี้เป็นปูเต้นนะคุณผู้ชมเพราะถ้าเป็นปูไทยเนี่ยจะถูกใจเด็กไทยทุกคนนะ ปูเต้น ไม่ใช่ปูเต้นอันนี้ปูให้ของปูให้รางวัล เพราะถ้าปูเต้นเนี่ยอาจจะมีคนตายนะคุณผู้ชมมันจะผมไม่รู้ผมสู้ปูเต้นไหวไหมนะคอมนี้ แต่เท่าที่ดูน่าจะไม่ไหว โอเคโยนิมาซายะมา ผมแค่ต้องการหมัดโอเค ผมถอดของมาทำ หมัดเลยนะครับอย่างนี้ ถอดของเอาหมัดมานะครับ เพื่อจะเอามาซัดหน้าเออไม่ใช่ โอเคดูบิวเป็นตา Luchador นะครับ แล้วก็ลงตัวละครเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเค6เอ็ดหลอด4 Luchador ค่อนข้างที่จะเวอร์วังอลังการ โอเค ผมเอา GS มาใส่ทางด้านของซามิล่านะครับ ทดแทนทางด้านของการเบเกอร์ที่เราถอดไปทำเป็นทางด้านของตา Luchador นะครับซามิล่ามาอีกตัวหนึ่งเซตโตะ2ดาวเอาดิ6เอ็ดหลอดเลยนะเอ้ย6เอ็ดหลอดเลยนะเว้ย ดูดเลือดแบบเบิ่มๆอ่ะวิ บัมจับโยนออกนอก map อ่ะ ผมว่าเขาน่าจะไหวกับเรายากแล้วนะแต่ละบ้านเนี่ยเพราะเราเป็น6เอ็ดหลอดแล้วด้วย ถ้า Volibear เราล้วงดีเนี่ย มีชัยไปกว่าครึ่งนะคุณผู้ชม เพราะว่าโชคดีมีชัยนะครับ โชคชัยมีงัว อะไรกันครับเนี่ย โอเคใส่ซามิล่า โอเค ถอดไมค์ก่อนอีกทีนึง มีไหมมีที่ต้องการไหมโอเค อันนี้แหละที่ต้องการของซามิล่าทำให้ซามิล่าเนี่ยเขาไปปั่นโดยไม่สนใจเกาะของอีกฝั่งเนี่ย35%นะครับ ซึ่งคือซามิล่าเนี่ยจะตีเข้าเลือดได้เร็วขึ้นนะครับ อารมณ์เหมือนเจาะเกาะนั่นแหละ บ้านยูมิ Volibear ทุบอีกแล้ว ไปทุบสเวนก่อนทำไมทุบแนวหลังก่อน <laughs> คือทุบแนวหลังก่อน โอเคสเวนตายไปละทุบแนวหลังก่อน โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคยูมิเขาตายซามิล่า ปั่นเข้าไปลูก โอเคบัมจับโยนเลย โอเค จับโยนกลับไปล็อบบี้เลยบ้านนี้ บัมแม่งโคตรจี้อะจับโยนแล้วผมได้ยินเสียงในหัวแบบวี่บัมมาอีกตัวหนึ่งโอเค บัมสองดาววะไม่สองโอเค แล้วก็รอดูนะ เพราะตอนนี้เหลือแค่สองบ้านสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไหวกับบ้านผมไหมนะ แต่เท่าที่ดูจากโอเคบัมสองดาวเขาน่าจะไม่ไหวแล้วแหละคุณผู้ชม นี่แหละครับคุณผู้ชมทางด้านของการเล่น comp Luchador นะครับ ก็คือเล่นแบบ fast 8นะครับ ต้นเกมเนี่ยให้ขึ้นเป็นทางด้านของบอร์ด Juggernaut Sniper มาก่อนก็ได้ เพื่อให้ทางด้านของยูมิเอ้ทางด้านของนาเนี่ยแบกของให้ทางด้านของ Volibear นะครับ key หลักเลยก็จะเป็นทางด้านของ IE การ์ดเบรกนะครับเพราะเราต้องถือของให้ทั้งซามิล่าแล้วก็ทางด้านของ Volibear นะครับพอขึ้นเลเวล8เจอ Volibear เจอซามิล่าก็ทำเป็น3เอ็ด3 Luchador 4เอ็ดหลอดแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับวาง position หมีดีๆเพราะให้หมีให้กระโดดไปทุบนะครับ ทางด้านของผลไม้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ power slam นะครับเอาละครับ คลิปนี้น่าจะมีเท่านี้ครับคุณผู้ชมทุกท่าน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผม THE NINE ขอตัวลาไปก่อน ขอให้เกมใจเดียวคุณ See ya.